สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้ก็จะมา react trailer เนาะชื่อซีรีส์ว่านิ่งเฮียก็หานี่คือมองมองชื่อซีรีส์อยู่นะ นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนาะอ่ามันเป็นซีรีส์เกี่ยวกับการถูกจับมั่นหมายตั้งแต่เด็ก อันนี้ก็คือว่าไปหาข้อมูลมาพอสมควร แต่ว่ารู้แค่นี้ แล้วก็รู้ว่าตัวแสดงหลักก็คือมีคุณซีพี่ซีของเรากับหนูนี่นิว แล้วเคมีคือเข้ากันมาก แค่กระแสถ่ายโปสเตอร์อ่ะก็คือแรง แรงมาก แรงจริงๆ จนแบบเฮ้ยเขาปล่อย trailer ออกมา แล้วฉันจะไม่ react trailer เขาหรออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะรอซีรีส์เต็ม แต่จะเข้าใจอารมณ์ไหมแบบพอเราเลื่อนไปไหน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแบบชมรมรักซีรีส์วายกลุ่มวายต่างๆ หรือว่าเพจวายต่างๆ ก็คือเราจะเห็นอยู่ตลอด และอารมณ์เราเข้า ไอ จี เราติดตามนักแสดงที่เกี่ยวกับซีรีส์วายแล้วก็ตัวของ Official ต่างๆอ่ามันก็จะให้แบบขึ้นแบบความสนใจของเราไอ้ตรงที่ค้นหาที่เป็นคือรูปกระจกซองขยายอะนะ เออ มันก็จะเห็นตลอดทำให้แบบ ฉันจะหลบได้อีกนานแค่ไหน วันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะมา react จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปดู react กันนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของฟิวด้วยเนาะ พูดเป็นสิบรอบ พูดทุกคลิปจริงๆ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็คอมเมนต์ว่ากันได้เลยเนาะ ไม่ได้ว่าอะไร ถ้ามันไม่แรงเกินไปเราก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ เออ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไป
ผมเกื้อ
โอ้น่ารักอ่ะ
แล้วคนเนี้ย คู่หมั้นผมเฮียเหลียน ครอบครัวของเราตกลงกันให้เราสองคน มั่นกันตั้งแต่เด็กๆครับ ฟังดูน่าเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะ พวกเรามีสัญญาเดทกันอาทิตย์ละครั้งครับ ดูเราสองคนก็มีความสุขกันดีใช่ไหมล่ะ แต่ความจริงแล้วอ่ะ
ดอกไม้
ดอกไม้อีกแล้ว ไม่มีมุกอื่นบ้างหรือไงวะ
ถ้าไม่มีดอกไม้อะก็ไม่ใช่เดทจริงไหม เดี๋ยวทานของหวานเสร็จแล้วอ่ะกลับเลยนะเฮียมีงานต้องกลับไปเคลียร์ต่อ ได้ไหมหนูเกื้อ
ไม่ได้ พูดอย่างนี้ได้ปะล่ะเฮียก็มาอย่างนี้ทุกทีอ่ะโดนบังคับมายังไงวะแล้วเนี่ยบ้านทำสวนดอกไม้เหรอจะให้แม่งทำไมทุกครั้งวะผมไม่องไม่แอบเรียบร้อยแม่งแล้วถ้าเฮียไม่เต็มใจอ่ะ เลิกเดทไปดิ
เก๋
หนูเกื้อ
เอาคิด
ได้ไหมหนูเกื้อ
ได้สิครับเฮีย สู้ๆนะครับ
แพ้เขาอีกแล้ว ไม่ใช่ตัวกูเลย
เออ อืม เก๋อยู่นะ
วันนี้ที่เพนตากอนเป็นยังไงบ้าง
สถานการณ์ที่เพนตากอนวันนี้ไม่สู้ดีเลยครับนาย พอที่ผับลับข้างๆ มีโชว์ของคิริน
คิริน
แต่ผมมีไอเดียดีๆครับนะ
เอา อ่า
ไอ้เกื้อพรุ่งนี้มึงมาอีกวันได้ไหมวะ มึงมาทีไรร้านกูคนเยอะตลอด
พรุ่งนี้ไม่ได้หรอพี่เจ ผมมีเดทกับเฮีย
นี่แสดงว่ามึงจะต้องแอ๊บเป็นคุณหนูอีกแล้วใช่ปะ แล้วเมื่อไรจะเป็นตัวของตัวเองวะ
เฮียเขารับไม่ได้หรอก ไม่เป็นไร เพื่อเฮีย ผมเอาอยู่
ลูกเกื้อกลับไปก่อนเลยนะพอดีเฮียมีงานด่วนไม่ต้องรอ
ไม่เป็นไรครับเฮีย เกื้อรอได้ครับ เพราะว่าเกื้อรักเฮียครับ ว่าที่เฮียมั่นกับเกื้อ เฮียมั่นเพราะว่าเฮียรักเกื้อ หรือเพราะว่า
มันเป็นคำสัญญาที่เฮียให้ไว้คุณตาของเกื้อผู้ที่มีพระคุณสูงสุดในครอบครัวเฮียและที่เรามั่นกัน
พอเหอะเฮีย ก็ถ้าเราสองคนไม่ได้รักกันแล้วอ่ะ มันก็ถอนมั่นกันไปเลย
มั่นใจแล้วเหรอ แล้วเฮียถอนมั่นกับเฮีย
เฮียจะตอบตรงๆว่าเฮียอยากแต่งงานกับคนไม่ใช่กับตุ๊กตา
นี่เกื้อน่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยนะครับ
ตุ๊กตา แอนนาเบล
แรง
กูมั่นใจ
มาก
ต่อจากเนี้ยกูจะเป็นตัวเอง No more เกื้อกิรติคนข้างรัก
ใจเย็นๆนะเว้ยเพื่อน เดียวเองก็เหมือนกันอะ ทุกวันเนี้ย เดาใจอี้โคตรยากเลย พวกเฮียเนี่ยเดาใจยากอย่างเลยเนาะ
กูถอนมั่นกับเฮเลียแล้วนะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
สาธุ
จริงๆก็ดีแล้วปะงานมันก็ไม่ make sense แต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไหมมีที่ไหนเด็กผู้ชายสองคนโดนจับมั่นกันแต่เด็กอ่ะ
ต้นโลกเขาเปิดกว้างไปถึงไหนละ มึงคิดดีแล้วใช่ปะ
เห็นอากาศร้อนๆได้ซื้อน้ำมาให้นะครับเกื้อ
ขอโทษนะครับ เกื้อเขาดื่มแต่น้ำแร่ตากิเลนของคู่หมั้นของเขาอะครับ
เอ้ยเอาสิ อีกหนึ่งคู่
มึงจะถอนมั่นกับหนูเกื้อเขาจริงๆเหรอวะ
ไม่
ถ้ามึงสองคนไม่เปิดใจคุยกันยังไงมันก็ไม่รอดว่ะ
มึงยังไม่รู้อะไรตั้งเยอะ
เอาจริงนะเว้ย เขายังเด็กยังมีตัวเลือกเยอะ ถ้ามึงมัวแต่จับผิดเขาอะระวังจะไม่ทันนะเว้ย
เฮีย เฮียมาได้ไงอะ
อย่าลืมนะว่าเราคือคู่หมั้นกัน
เฮียบ้าปะเนี่ย ก็เกื้อบอกแล้วไงว่าเกื้อจะถอนมั่น
เฮียไม่ได้ถอนแต่ถ้าหนูเกื้อไม่อยากให้เฮียอยู่ที่นี่ ก็มาอยู่กับเฮีย โอเคไหม
ไอเดียว กูเข้าใจแล้วอะ ว่าความรักเป็นเรื่องของคนสองคน แม่งแปลว่าอะไร
อืมคู่นี้ก็น่ารักอยู่นะ
เดี๋ยวนี้โกหกเฮียเก่งนะเราอะ
ตอนแรกเดียวอยู่ห้องเกื้อครับ เดียวก็เลยมาเป็นเพื่อนเกื้อครับเฮีย
คนเดียวก็รู้ปะว่าเฮียไม่ชอบคนโกหกอะ
เฮียยังไม่รู้จักตัวตนเกื้อเลยด้วยซ้ำอะ เราจะแต่งงานกันได้จริงๆเหรอครับ เฮียจะทำอะไรอะ
เฮียอยากรู้จักหนูเกื้อมากขึ้น มือนิ่งสิครับหนูเกื้อ
เฮีย
เฮียเกื้อยังไม่พร้อม
อืม
ไหนๆเราก็ต้องเข้าฝั่งเข้าฝากันอยู่แล้วอะ
อุ้ย coming soon ก็จบไปแล้วสำหรับการ react trailer กูไม่น่าเข้ามาดูเลยอ่ะ ปีสองพันยี่สิบสอง โอ้ย กูอยากให้ โอ้ย เฮีย เฮียแบบในใจที่แบบเออสัก ประมาณธันวา ยี่สิบสองสู้ละเดือนได้อีก โอ้ รู้สึกว่าเพิ่งถ่ายอันนั้นไปเองนะเพิ่งถ่ายโปสเตอร์ไปอ่ะ เฮ้ยเคมีเขาดีมากคู่เนี้ยเอาอีกแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรไม่รู้จะบรรยายอะไรไม่รู้จะแบบ เออใส่อะไรลงไปนะแต่ดีเด้ ฉันชอบความที่มันมีหลากหลายโมเมนต์เว้ยมันมีแบบเออตัวของหนูเกื้ออะไรเงี้ย ด้วยความที่เขาไม่กล้าที่จะ ยังไงวะเปิดเผยตัวตนเขากลัวเฮียของเขาที่เขาชอบเนี่ย เออแบบไม่ชอบตัวตนที่สองของเขานะจริงๆมันไม่ใช่ตัวตนที่สองเป็นตัวตนจริงๆของเขาเขาพยายามเป็นแบบคนเรียบร้อยสไตล์คุณหนูคุณหนูอะไรเงี้ยเนาะ แต่เหมือนกับว่าเฮียแบบไม่เปิดใจแบบใจแข็งแห้งอ่ะกูบ่สนแล้วกูถอนหมันกูจะเป็นตัวของตัวของตัวเอง แต่ความคิดเฮียสุดท้ายก็พลิกอีก อืมแล้วอีกคู่หนึ่งที่ฉันรู้สึกแบบ เฮ้ยมันตัชมากแล้วมันแบบ เออถ้ามีคู่นี้น่ารักก็คงจะโอเคอยู่นะ ก็คือคู่ที่เป็นแบบอะไรนะที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์ ติง <laughs> น่าจะใช่นะฉันจำผิดปะเออคู่เนี้ยแล้วแบบ อ๋อ อาจจะเป็นคู่ชูโรงแบบชูรสชูโรงนิดๆหน่อยๆอะไรเออ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่ของเอ่อเพื่อนของอะไรนะ อ่า เพื่อนของ หนูเกื้อ เออ คู่นั้นก็น่าจะแบบ ถึงพริกถึงขิงอยู่นะ คนเฮียๆว่ะ โอ้ย แต่ไม่โอเคที่แบบมันต้องรออีกปีนึงอ่ะ แล้วไม่รู้ด้วยว่าในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ในระหว่างนั้นอ่ะ ฉันต้องรอไปถึงเดือนไหน เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา หรือเดือนพฤศจิกา สูนี่เขาออก trailer ตอนเดือน ตอนเดือนวะ ตอนเดือนตุลา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อแต่อาทิตย์หนึ่ง เครียดเลยเด้ เครียดเลยเด้ โอ้ย โอ้ย คิดแล้วคิดอีก <laughs> โอเคไงเดี๋ยวเรามารอติดตามกันเนาะ ยังไงก็เลิศอย่าลืมไป support นักแสดงนะคะ แล้วก็ร่วมไปพูดคุย ต่างๆกับเขาได้เนาะ ช่องทาง Official ต่างๆ อ่า โอ๊ย หัวคือกระซากกระเซิงแท้ เป็นผู้หญิงอะไรนะ หัวกระซากกระเซิง เออ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องเอียงวะ เวอร์ชันหนึ่ง เวอร์ชันสอง แล้วก็ช่องเอียงอีกที่ไม่มีคอนเทนต์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในซีรีส์เรื่องถัดไป เรื่องอะไรนั้นคอยติดตามกระแสเอาเองนะจ๊ะว่าจะมีซีรีส์เรื่องไหนขึ้นมาอีกเนาะ เราจะพยายามอัปเดตตลอด แล้วก็จะ react ทุกซีรีส์ที่สามารถ react แล้วก็ react ได้ทันนะคะทุกคน เพื่อทุกๆคน แล้วก็เพื่อตัวเราเองด้วย สนองความต้องการ เออ เราชอบในการดูซีรีส์มากเลย แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย